พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ สวัสดีครับ พบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัย คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ จะมาประชาสัมพันธ์ให้รู้ว่าในจังหวัดพิษณุโลกนั้น ยังมีของดีซึ่งไม่ค่อยได้มีใครรู้จักนะครับ นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่ครับ พิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่นะครับ อยู่ตรงบริเวณแยกวัดคูนะครับ อยู่ติดกับถนนเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าในพิพิธภัณฑ์นี้มีอะไรให้น่าศึกษาให้ค้นคว้าบ้างตามผมมาครับ ตอนนี้ผมว่าเข้ามาอยู่ในพิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่นะครับ และพอดีเจอผู้พันไก่ ซึ่งเป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์นะครับ แนะนำตัวครับชื่อนามสกุลเต็มยศเลย
ครับผมพันเอกเกียรติกุลก่อพงศาสตร์ครับปัจจุบันรับราชการอยู่ที่กองทัพน้อยที่3ครับ
โอ้ยังเป็นทหารเป็นผู้พันจริงๆกับพันเอกก็ไม่ใช่เป็นผู้การอ่ะยังไม่เป็นผู้การ
ครับยังรับราชการอยู่ ครับเป็นผู้พัน
เป็นผู้พันเดี๋ยวเป็นผู้การก็ต้องเปลี่ยนชื่อพิพิธภัณฑ์
ครับ ไม่ครับชื่อนี้นะครับ
เป็นพิพิธภัณฑ์ผู้การไก่ถ้าเกิดเป็นนายพลอ่ะเขาจะเป็นพิพิธภัณฑ์นายพลไก่ป่ะหรือไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนครับ
โอเคเอาแล้วทำไมชื่อพิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่ตอนสร้างนี่เป็นยศผู้พันอยู่
ครับตอนสร้างเป็นยศผู้พันอยู่
อ๋อครับผมนี่อยู่ข้างในครับมีของเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแต่ละที่แต่ละที่แต่ละที่นะครับ แล้วก็ให้ผู้พันอธิบายเอาเริ่มต้นก่อนว่ามาได้ไงครับอยู่ๆของสะสมเนี่ยมีแรงบันดาลใจยังไงหรือว่ายังไงที่จะเก็บเพราะว่าได้เยอะขนาดนี้โอ้โหมันต้องเก็บมาทั้งชีวิตเลย
ครับช่วงแรกก็เริ่มสะสมจากเงินเหรียญเก่าครับ
ครับ
ก่อนเปิดร้านขายของก็เลยเจอเหรียญแปลกๆเนี่ยก็จะเริ่มเก็บจากเหรียญแล้วก็จะเริ่มเก็บของเก่าขึ้นมาเรื่อยๆครับแล้วก็อยากจะอนุรักษ์ไว้ให้คนรุ่นหลังได้มาเยี่ยมชมครับเพราะนี่เปิดให้ชมฟรีอยู่แล้วครับ
เอาแล้วไปเจอของเก่าที่ไหนตอนแรกเลยที่เรายังไม่ได้ทำพิพิธภัณฑ์ครับ
ก็ตาม ก็เจอตามบ้านคนมั่งครับแล้วก็ตามร้านขายของที่คนเข้าขายของเก่าเราก็ไปตามซื้อมามั่งครับ
คือเห็นแล้วชอบเลย
ครับชอบครับผมชอบเก็บของเก่า
ตอนแรกก็เอามาทีละชิ้นก่อน
ครับ
ค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บไปโอ้โหมันก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ค่อยๆเก็บครับ ครับ
เอาแล้วมารู้ได้ไงว่ามันเริ่มจะเยอะเกินไปแล้วกี่ปีครับ
นี่ผมเก็บมา20 กว่าปีแล้ว
ไม่ตอนที่สะสมก่อนจะมาทำพิพิธภัณฑ์
ครับ
กี่ปีปีหนึ่ง2 ปี
ปี2 ปีครับช่วงนั้น
มันก็เริ่มเยอะ
ครับเริ่มเยอะ
เริ่มเยอะแล้วแล้วก็เลยมีความคิดว่า
ครับ
น่าจะเปิดให้คนดู
ครับ
นะครับและที่ตรงนี้เป็นบ้านใช่ไหม
ครับเป็นบ้านครับ
คืออุทิศบ้าน
ครับ
ให้เป็นพิพิธภัณฑ์เลย
ครับ
นะครับเพราะว่าที่จริงตรงนี้นะครับมุมนี้นะครับอยู่ตรงข้าม วัดคูหาสวรรค์นะอยู่ติดถนนเลย ติดเลยนะครับแล้วพื้นที่ตรงนี้จริงๆโอ้โหมันเป็นทำเลทอง
ครับ
ถ้าไม่ทำพิพิธภัณฑ์นะทำร้านกาแฟ ทำร้านก๋วยเตี๋ยวทำร้านอะไรโอ้โหรวยเลยนะครับอันนี้มาทำเป็นพิพิธภัณฑ์
ครับ
นะครับเดี๋ยว จะไปดูกันว่า มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะพาดูมี2ชั้นนะครับที่นี่2ชั้นเดี๋ยวจะให้ผู้พันอธิบายไปด้วยนะครับ มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวผู้พันไก่จะอธิบายให้ฟัง นะครับมาตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในพิพิธภัณฑ์แล้ว
ครับอันนี้เป็นตู้ชุดเครื่องแก้วนะครับสมัยรัชกาลที่5นะครับอันนี้จะเป็นกระปุกเครื่องแป้งเครื่องแป้งนะครับ แล้วก็ขวดน้ำหอมนะครับ สมัยรัชกาลที่5นะครับ ท่านจะสั่งนะครับ ของใช้พวกนี้ครับมาจากเมืองนอกนะครับ อันนี้เป็นกระปุก หัวช้างสามเสียนครับ
นี่กระปุกอะไรครับ
กระปุกแป้งครับ
กระปุกแป้ง
ครับเป็นรูปหัวช้างสามเสียนครับมี3ขนาดหายากมากครับชุดนี้
ครับและนี่แหละครับ
ครับนี่ก็เป็นกระปุกแป้งเหมือนกันครับ อันนี้จะเป็นขวดน้ำหอมครับข้างล่าง
นี่ขวดน้ำหอม
ครับ
ครับสมัยรัชกาลที่5
ครับนี่พวกนี้เป็นงานสมัยรัชกาลที่5ครับอันนี้เป็นเครื่องเงินครับ
นะครับ นี่คือเครื่องเงินนะครับ
ครับเครื่องเงินครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นขวดน้ำสมัยก่อน นี่จะเป็นขวดน้ำสมัยก่อน
อันนี้มันเป็นเงาเงาหน่อยนะ
ครับ
ดูไปก่อนเพราะว่า ถ้ามีโอกาสก็มาดูของจริงนะครับอันนี้ไตเติ้ลให้ดูก่อน ครับนี่บริเวณที่พิพิธภัณฑ์
ข้างบนก็จะเป็นรูป หนังสือเก่าครับ หนังสือรูปในหลวงรัชกาลที่9
ครับ ผู้พันอธิบายไปด้วย
ครับ ครับ นี่จะเป็นครุฑตาตั้งสมัยก่อนนะครับที่จะ ติดตั้งอยู่ตามอาคารต่างๆนะครับ ต้องได้รับ อนุญาตนะครับถึงจะได้นำมาติดตั้งได้ครับ
ครับเป็นอะไรครับเป็นไม้หรือเป็นโลหะเนี่ย
อันนี้เป็น ไฟเบอร์ครับไฟเบอร์เก่า
เป็นไฟเบอร์นะครับ
ครับ นี่เป็นเรือสุพรรณหงส์
เรือสุพรรณหงส์นะ
ครับแกะเองครับนี่แกะเอง
นี่
ครับอันนี้เป็นกำปั่น
นี่เป็นหีบสมบัติ
ครับกำปั่นเหล็กสมัยก่อนครับ
ต่อไปเรื่อยๆ
ด้านนี้ก็จะเป็นกระบังนางรำสมัยก่อนนะครับ ในตู้นะครับกระบังนางรำ ยุคสมัยร.5 เลยครับเนี่ยครับ
ครับ
อันนี้เป็นกระบี่สมัยรัชกาลที่5กระบี่หัวช้างกับกระบี่หัวพระเกี้ยวครับ สำหรับ ข้าราชการชั้นสูงสมัยก่อนครับ อันนี้เป็นงาช้างของพิโลกบ้านเราครับนี่เป็นงาช้างเก่าครับ
นี่นะแค่ เข้ามาแป๊บเดียวนะ ยังไม่ได้ไปทั่ว
อันนี้ก็จะเป็นของใช้เก่าพวกตะปิ้งครับ กระโถน ใบเล็กอย่างเงี้ย
นี่ครับมีตะปิ้งด้วยนะนี่
ตะปิ้งครับ ทางนี้ก็จะเป็นเงินเก่าครับตู้เงินเก่า
มีเครื่องเงิน
ครับ ตู้
ครับ
เงินเก่า
อ๋อนี่แบงค์
ครับแบงค์
เก่า
ข้างบนก็จะเป็นรูป ในหลวงเก่าสมัยก่อน
ของเยอะมากเลยนะครับนี่เครื่องคิดเลขใช่ไหมนี่
ครับเครื่องเลขสมัยก่อนครับ
เครื่องคิดเลขนะ
หมวกตำรวจสมัยก่อน
ที่เล่นแผ่นเสียง
ครับนี่แผ่นเสียงครับนี่จะเป็นรูปเก่า รูปที่ในหลวงรัชกาลที่9นะครับรูปถ่ายแท้นะครับที่เสด็จในพิโลกบ้านเราเนี่ยครับ
ครับ
นี่เครื่องดีดสมัยรัชกาลที่5ครับ ครับนี่เครื่องดีดยุคแรกนะครับ สมัยรัชกาลที่5ที่รัชกาลที่5สั่งเข้ามาในประเทศไทยครับ ครับนี้ยุคต่อมาครับเครื่องดีด นี่กล้องถ่ายรูปเก่า
อ๋อนี่กล้องถ่ายรูป
ครับกล้องกระโปรงครับสมัยก่อน ครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นภาพพิมพ์ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5ครับ5 6 7ครับไล่ไปครับตั้งแต่ นี้เก่าแท้ครับตาม
รัชกาลที่ห้า
รัชกาลที่ 6รัชกาลที่7
รัชกาลที่หก รัชกาลที่เจ็ด
ครับข้างบนก็เป็นภาพถ่าย
ภาพถ่ายของแท้เลย
ของถ่ายแท้ครับข้างล่างเป็นปืนคาบศิลาสมัยสมเด็จพระนารายณ์ครับ
นี่รูปแท้เลยนะครับ
ครับ
รูปแท้เขาบอกเป็นรูปปั้น
ถ่ายแท้ครับ
โอ้โห
อันนี้ก็จะเป็น ตู้งานขุดครับ งานขุด เป็น ช้อนทองคำ ที่ขุดได้ครับแล้วก็ตาประทับเป็นงา
อันนี้ทองคำจริงๆเลยเหรอครับโอ้โห
ทองคำจริงครับ ยุคอยุธยา
เป็นช้อนทองคำ
ครับ กระติกไอติมสมัยก่อน เครื่องกรองน้ำสมัยอยุธยาครับ
นี่เครื่องกรองน้ำ
ครับสมัยอยุธยาครับเป็นหินทรายครับ
เครื่องกรองน้ำนะครับ
นี่เป็น เพลงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ
ครับ
ทางนี้เป็นกระดาน เครื่องเรียนสมัยก่อนครับก็เป็นกระดานชนวนไม้แล้วก็ กระดานชนวนที่เป็นหินชนวนครับแล้วก็ สมุดสา สมุดข่อยครับพวกนี้เป็นเครื่องเขียนแบบเรียนเก่า นี่เป็นหมวก สมัยสงครามโลกนะครับ นี่ด้านนี้ ก็จะเป็นของใช้เก่าครับ กระปุกออมสินสมัยก่อน
นี่ธนาคารออมสินเห็นต้องมาขอซื้อคืนเลยนะเนี่ย
ของใช้สมัยก่อนนะไม่ขีดสมัยก่อนครับทำให้ฉายตากบ
ของใช้
ทำฉายตากบ
นี่ฮะตากบ
นี่เป็นงานขุดครับ งานขุด พวก งานสำริดพวก ของใช้โทรศัพท์เก่า
ในโทรศัพท์
ครับโทรศัพท์แต่ตั้งแต่ยุคทุกสมัยแล้วนี่ครับ
นี่โทรศัพท์มือถือ
ครับข้างในตู้วันนี้ต่อไปก็จะเป็นโทรศัพท์สมัยรัชกาลที่ 5ครับ
อ๋ออันนั้นมือถืออันนี้โทรศัพท์
ครับ ครับอันนี้สมัยนะ
สมัยร .5
ครับสมัยร.5ครับใช้ระบบแมกนีโตครับ จะมีเพจวิธีใช้ครับ
ครับ
ครับข้างนี้ก็จะเป็น
ด้านนี้เป็น
ของใช้ของโชห่วยครับพวกแฟซ่าพวกของใช้
แฟซ่า
โชห่วยสมัยก่อนครับ หม้อกาแฟเก่า ครับ ผ้าอนามัยโกเต็กครับ
นี่โกเต็กโกเต็กไหนนี่ใครยังไม่เคยเห็นโกเต็ก
นี่
นี่คือโกเต็ก
ครับนี่เป็นของโชห่วยของใช้แป๊บสบู่
ยังไงครับ เป็นยังไงครับนี่
ครับนี่ครับ
โอวัลตินไมโล
โอวัลตินครับบุหรี่เก่าเนี่ยเก่าแท้ครับ
บุรี
เก่าแท้บุหรี่เก่าแท้
นี่
นี่เป็นตู้เครื่องราช เครื่องราชพวกเหรียญต่างๆ
ครับอันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็น เครื่อง เครื่องบดยาครับเครื่องบดยาฉบับอันนี้เป็น
อ๋อ
ของเล่นเด็กสมัยก่อนพวกตุ๊กตุ่น ข้างล่าง
ตัวตุ๊กตุน
ครับตุ๊กตุ่นข้างล่างก็จะเป็นพวกปืน ลูกก๊อกพวกลูกข่าง
นู่นเราข้ามมานี้มานี่เรือ ป๊อกแป๊ก
เรือป๊อก
นะเรือป๊อกแป๊ก
เก่าทรงของงานเครื่องงานสังกะสีเก่า
มีรถ นะครับโอ้โห
นี่มาดูภาพเก่าเนี่ยที่โลกบ้านเราดีกว่าครับ
อันนี้ของพิษณุโลกนะ
ครับรูปเก่าในที่โลกฮะเก่าแท้ฮะของเราที่จัดแสดงนี่เป็นเก่าแท้ครับไม่มีงานก๊อปหรืองาน อัดเราจะไม่เก็บมาโชว์ครับอันนี้จะเป็นงานภาพถ่ายจากฟิล์มแท้
นี่โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม
ครับ
ครับ
นี่247นี่วัดใหญ่ครับ 2467
นี่ มณฑลพิษณุโลก
ครับ โรงเรียนชายเก่า
นี่โรงเรียนชาย
ครับโรงเรียนชายครับ สะพานเก่านี่สะพาน
นี่สะพานนเรศวร
ครับ ข้างล่างจะเป็นรูปเก่าทั้งหมด
นี่ครับสองฝั่ง น้ำเรือนแพ
ครับ
โอ้โหนี่รูปเก่าๆมาดูกันได้นะครับ
รูปเก่าทั้งหมด ครับ
คนพิษณุโลก
ครับเก่าแท้ทั้งหมด
ได้มาดู
ครับ
ของเก่านี่ที่ไหน
นี่เฉลิมขวัญ
โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี
โรงเรียนเฉลิมขวัญ ครับ
โอ้โห
ทางนี้
เก้าอี้ตัดผม
ครับเก้าอี้ ทางนี้ที่โรงเรียนเก่า
เนี่ยนี่รูปเก่าๆทั้งนั้นเลยครับรูปเก่า
ครับ ครับ
ลูกแบบเก่าแบบ
อันนี้ ที่ดินหลังศาลที่ดินหลัง
แท้ กรมที่ดิน
กรมที่ดินหลัง ศาลกลางจังหวัดสมัยก่อน มีกระทรวงธรรมการ
นี่ใครอยู่กรมที่ดินมาดู
<laughs>
ใครอยู่สำนักงานที่ดินนี่อะไรนะ
กระทรวงธรรมการครับสมัยก่อนครับ
กระทรวงธรรมการ
นี่มณฑลพิโลกครับ
มีศาลจังหวัด
ศาลจังหวัดครับ
นี่บ่อวิทย์บางระกำ
อันนี้ วัดนางพญาปี2476ครับ
เอาครับเดี๋ยวเข้ามาดูกัน
ครับ
มาดูกันได้นะครับคนพิษณุโลกและคนใกล้เคียงมาดู
ชมฟรีครับชมฟรีครับวันเสาร์
ประวัติศาสตร์ชมฟรีด้วยนะอันนี้เป็นเทปตลับเทป
ครับ ครับแผ่น
แผ่นเสียง
ครับแผ่นเสียงเก่า
เตารีด
เตารีดสมัยก่อนครับ เตารีดต่างๆครับใช้น้ำมันก๊าซอันนี้จะใช้น้ำมันก๊าซ
อันนี้ใช้ถ่านใช่ไหม
ครับอันนั้นใช้ถ่านครับอันนี้ใช้น้ำมัน
นี่มาเป็นน้ำมันก๊าซแล้ว
ครับ ครับใช้น้ำมันก๊าซ รูปแบบต่างๆ เนี่ยอันนี้สีปัดสมัยรัชกาลที่5
โอเค
ปัดสมัยร.5
โอเค
ครับรัชกาลที่5จะเป็นงานเข้าริมทั้งหมดครับไม่ใช่สังกะสี
ครับผม
รุ่นเก่าจะเป็นงานเข้าริมเป็นไม้ทั้งหมด
โอเคเดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกัน
ครับ
นะครับเดี๋ยวไปดูชั้นสองกันครับ ตอนนี้เราอยู่บริเวณชั้นสองนะครับ
ครับมันเป็นแก้วน้ำลงหนังของ อันนี้เป็นงานของเด็กๆรุ่นใหม่นะครับที่เขาก็ยังพอทันมั่งครับเวลาเขามาก็จะได้ชม ได้ดูของที่เขาได้ทันบ้าง ครับนี่เป็นมุมของเด็กๆครับ แก้วน้ำเยอะมากมายครับเป็น ร้อยๆเรื่องครับ อันนี้เป็นงาน แก้วน้ำลงหนัง
อีก50 ปีก็ไม่มีละ
<laughs>
ก็เก็บไว้ตอนนี้
ครับ
คือชั้นสองนี้จะเป็นมุมเด็กๆ
ครับเด็กๆแล้วก็จะมีของใช้อย่างอื่นด้วย
อ๋อแต่ไม่เด็กแล้วเนี่ยมาเจอ
ครับ เนี่ยครับเครื่องฉายหนัง
เครื่องฉายหนังเนี่ย
ครับเครื่องฉายหนัง เครื่องฉายหนังกลางแปลง
อ๋อนี่เครื่องฉายหนังกลางแปลง
ครับ
นี่ นะครับแล้วก็
เราก็จะเป็น ของใช้ต่างๆก็มีครับ ไหน้ำปลาสมัยก่อน
ขอผสมผสานกันนะครับมุมนี้
ครับ
เครื่องโรเนียวเนี่ยใช่ไหม
นี่ก็มุมของเด็กๆครับเนี่ย
ในมุมนี้เอาใจเด็กๆ ครับนี่ตัวตุ๊กตุนตุ๊กตาเยอะแยะไปหมดเลย อ๋อมุมนี้มุมเด็กๆเลย
ครับเด็กๆมาชมกันได้ครับ
นะครับ มียอดมนุษย์ด้วย ไอ้มดแดง
นี่เป็นเครื่องอัดฉีดผ้าสมัยก่อน ทำจากไม้เครื่องอัดฉีดผ้า อันนี้ก็เป็นนาฬิกาตั้งพื้นสมัยก่อน
นี่อะไรครับเนี่ย
อันนี้เครื่อง สูบ เครื่องสูบลมตีมีดสมัยก่อนนะครับ ที่สูบลมไว้ตีมีด
แล้วเนี่ย
อันนี้เป็นรหัสวิทน้ำมือครับ
อ๋อ
รหัสวิทน้ำมือใช้อันนี้ใช้ช่องนี้ รหัสวิทน้ำมือ
อ๋อ
รหัสวิทน้ำมือ ใช้มือใช้มือ รหัสวิทน้ำมือ นี่เป็น เครื่องที่ดักหนู
ไหนครับ
ที่ดักหนู
อ๋อนี่ที่ดักหนู โอเค เป็นไงครับอันนี้เป็นไตเติ้ลนะเป็นตัวอย่าง ถ้าสนใจเข้ามาดูกันเอง นะครับว่าบริเวณนี้มี2ชั้นแล้วก็เด็กๆก็มีมุมของเด็กๆมีมุมของผู้ใหญ่มีมุมรูป อดีตนะ ใครที่ไม่เคยเห็นอยากจะรู้ว่าอดีตโรงเรียนชายเป็นยังไงโรงเรียนเฉลิมขวัญโรงเรียน บ่อวิทย์
ต่างๆในพิโลกครับพื้นที่ครับ
เป็นยังไงมาดูรูปของจริงๆนะครับ
ครับรูปเก่าของในพิโลกบ้านเรา
แล้วก็สุดท้ายก็ ให้ผู้พัน บอกว่าตรงเนี้ยพิพิธภัณฑ์นี้อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
อ๋อตรงนี้อยู่ตรงสี่แยกวัดคูครับบริเวณครับอยู่สี่แยกวัดคูก่อนถึงปั๊มน้ำมันเชลครับ
บริเวณไหน ถ้ามาจากวัดใหญ่
ครับถ้ามาจากวัดใหญ่อยู่ทางซ้ายมือครับก่อนถึงปั๊มเชลครับ
อ๋อ
อยู่ตรงข้ามกำแพงที่เป็นที่มีหมวกครับ
เขาหาไม่ยาก
ครับ
นะครับฝั่งตรงข้ามก็คือวัดคูหาสวรรค์
ครับ ครับ
แล้วเปิด
เปิดทุกวันเสาร์ครับเวลาครับ
ทุกวันเสาร์วันเสาร์วันเดียวนะครับ
วันเสาร์วันเดียวครับ9 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นครับ
9 โมงเช้า ถึง5 โมงเย็น
ครับทุกวันเสาร์ครับเปิดชมฟรีครับชมฟรี
ทุกวันเสาร์ ชมฟรี
ครับ
นะฟรีเข้ามาเลยถ้าเกิดว่าประตูปิดก็กด
ครับกดออดเรียกได้ครับ
ออกแต่มาเฉพาะวันเสาร์นะ
ครับ
วันธรรมดา ไม่ต้องมานะครับมากดออดก็ไม่เปิด เฉพาะวันเสาร์แล้วก็ เข้ามาถ้าเกิดผู้พันอยู่สำหรับผู้พันจะอยู่ในวันเสาร์
อยู่ครับครับผมเดี๋ยวผมพา
ก็จะได้อธิบายพา
ครับ ครับ
ดู
ครับ
พาชมพาอธิบายเรื่องราวต่างๆแล้ววันนี้มันเวลามันน้อยนิดหนึ่งจริงๆมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายแล้วผมจะบอกให้ว่าของดีที่พิษณุโลกมีเยอะแยะ นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปพิเศษเนี่ย เพื่อให้ คนในประเทศได้รู้กัน เพราะว่าถ้ามาอยู่พิษณุโลกกันจริงๆมันต้องมาอยู่ อย่างน้อย3 วันครับ3 วัน 2 คืนอย่างน้อยนะ ไม่ใช่มาแล้วไปเพราะมีของดีเยอะแต่เราไม่ค่อยบอกใครกลัวมาเยอะเดี๋ยว
ครับ
มันจะแน่นไงเขาจะแบบเดี๋ยวคนมันมาเยอะแล้วมันจะแน่นมันรับไม่ไหวก็เลยบอกเอาเฉพาะคนที่ ต้องการ ที่จะมาจริงๆนะครับ ก็ ขอให้ผู้พันฝากพิพิธภัณฑ์นี้ไว้ ให้พวกเรารู้เพราะว่าคลิปนี้ออกทั่วประเทศนะทั่วโลกเลยไม่ใช่ทั่วประเทศหรอกฝากให้ผู้พันฝากพิพิธภัณฑ์ไว้
ครับ ครับ ครับฝากพิพิธภัณฑ์ครับ ผ่านมาพิโลกครับแวะเยี่ยมชมครับเป็นของเก่าของโบราณครับที่เราต่อไปเราหาดูไม่ได้นะครับตั้งแต่ เราของเรามีทุกยุคทุกสมัยครับ ตั้งแต่ ยุคเริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนะครับเป็นของใช้ที่หาดูได้ยากครับส่วนใหญ่
ครับผมนั่นก็คือคลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษ จริงๆนะครับสำหรับท่านที่ จะบูชาพระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชคนะครับลุงจ่าทวีจ่าสิบเอกดร.ทวีบูรณเขตท่านเป็นศิลปาจารย์แห่งชาติวัย 91 ปีบรรจงสร้างรุ่นนี้ สวยงามมากครับมีหน้าตัก 5.9 นิ้วหน้าตัก 9 นิ้วหน้าตัก 12 นิ้วนะครับแล้วก็มีเหรียญ นี่ราคา 290 บาทพร้อมค่าส่งครับ inbox เพื่อคุยกับผมครับใน Facebook ดร.กิจพลเด่นสาย add ไลน์เข้ามาคุยครับเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์นั้นเบอร์เดียวกันนะครับท่านสนับสนุนผม สนับสนุนช่องกิจโพสต์ Channel ก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชี ก็จะขึ้นหลังจากผมพูดจบ เช่นกันครับวันนี้ขอบคุณนะครับผู้พันไก่เป็นอย่างสูงขอบคุณมากครับที่ให้มาเยี่ยมชม
ครับครับผมครับครับครับยินดีครับยินดีครับ
พิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่
ครับ
สวัสดีครับ
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน